นี่นะครับมาเจอแล้วนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวป้านูครับ เป็นร้านห้องเล็กๆอย่างนี้ นี่ครับ ภาพในร้านของร้านก๋วยเตี๋ยวป้านู บ้านตากนะครับอำเภอบ้านตาก เส้นเล็กแห้งนะครับ มีหมูแดง แล้วก็กากหมูนี่ เส้นเล็กแห้งนะครับแล้วก็ใส่ถั่ว เฟิร์
มันมีครีม
เส้นก็อร่อยนะครับเส้นอร่อย ใส่ถั่วแล้วมีมะนาวเหมือนต้มยำนะครับอร่อยครับอร่อยแต่รสชาติจะไม่จัดไม่หวานจัดไม่เปรี้ยวจัด อร่อยมากครับ อุตส่าห์อดมาตั้งแต่ลำพูนนะ มากินที่บ้านตากอร่อยครับอร่อย เรียบร้อยแล้วครับ2ชามอร่อยสมคำล่ำลือ เดี๋ยวตอนนี้มาชมวิวก่อนกลับบ้านสักนิดหนึ่งนะครับ ที่นี่คือ บ้านตากนะครับจังหวัดตาก ถ้าเกิดผ่านขับรถมาเส้นหนึ่งนะครับ สายหนึ่งก็จะผ่านตรงนี้ ก็ เลี้ยวเข้ามาตลาดต้าตงครับตรงมาเรื่อยๆพอเจอสามแยกก็เลี้ยวซ้าย ขับมานิดนึงก็จะเจอร้านป้านู นี่ครับหลังจากกินก๋วยเตี๋ยวร้านป้านูแล้วก็เดินมาทางนี้นะครับ มีจุดเช็คอินให้ถ่ายรูปต้าตงรอเธอ ตรงนี้มี นี่ อุดหนุนป้านูด้วยการซื้อลอตเตอรี่ถ้าเราเข้ามาทางกาดต้าตงนะครับจะเจอสามแยกแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายมาตรงนี้เลยครับ นี่ร้านป้านูอยู่นี่